ริโอ เฟอร์ดินานด์เชื่อนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2ทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีก จะมีส่วนช่วยสโมสรในการโน้มน้าวแฮร์รี่เคนให้ย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ แฮร์รี่เคนประกาศเตรียมย้ายทีมหลังจบฤดูกาลโดยมี2ทีมจากแมนเชสเตอร์รวมถึงเชลซีที่เป็นตัวเต็งในการคว้าตัวไปร่วมทีม เฟอร์ดินานด์เชื่อว่าในระหว่างการเก็บตัวกับทีมชาติอังกฤษเพื่อลุยศึกยูโร 2020 ในครั้งนี้แฮร์รี่เคนจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากนักเตะของแมนซิตี้และยูไนเต็ดซึ่งเขาพูดเรื่องนี้ว่า แน่นอนมันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วตอนที่ผมไปเล่นฟุตบอลโลกกับนิกกี้บัตและเดวิดเบคแฮม พวกเขาคุยกับผมเรื่องแมนยูไนเต็ดนั่นเป็นการคาดการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกๆทัวร์นาเมนต์ทุกๆครั้งที่ผู้เล่นมารวมตัวกันนักเตะจะพูดคุยกันผมแน่ใจว่าผู้จัดการทีมของพวกเขาจะบอกว่าลองคุยกับเขาดูและดูว่าเขาเป็นอย่างไร นิกกี้บัตแค่ถามผมว่าอยากย้ายมาแมนยูไหมส่วนผมก็ตอบว่าใช่ผมอยากไปผมอยากเป็นแชมป์ซึ่งนั่นอาจจะเป็นข้อมูลที่กลับไปให้ผู้จัดการทีมพวกเขาจะรู้ว่าต้องการยื่นข้อเสนอหรือไม่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้เล่นจะถูกรายงานกลับไปยังโค้ชข้อมูลที่ถูกกลั่นกรองเหล่านี้จะถูกส่งกลับไปที่สโมสรและผู้จัดการทีมจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปเฟอร์ดินานด์กล่าว แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกหวังระดมเงินเพิ่ม 70 ล้านปอนด์จากการขายนักเตะส่วนเกินออกไปในซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นแจ็คแฮร์ริสันที่ปล่อยให้ลีดยืมใช้งานมาแล้ว 3 ปี เปโดร ปอโรที่ถูกปล่อยให้กับสปอร์ติ้งยืมตัวและติดทีมชาติสเปนไปแล้วเมื่อเดือนมีนาคม ลูคัส เอนเมซ่ากองหน้าชาวเยอรมันรวมถึงยันเกล เอเรรามิดฟิลด์เวเนซุเอลา คาดว่าบางรายถ้าขายขาดไม่ได้ก็จะถูกปล่อยยืมแบบพ่วงออปชั่นบังคับซื้อภายหลัง เดลี่เบลระบุเงินที่ได้เป๊ป กวาร์ดิโอลาจะนำไปสมทบทุนซื้อแฮร์รี่เคนกองหน้าของสเปอร์และแจ็คกิลีดของแอสตันวิลล่าที่เป็นเป้าหมายหลักในขณะที่ราฮีม สเตอร์ลิง กาเบรียล เคซุส อินคาย กุโดกันและริยาด มาเรสต่างเหลือสัญญา 2 ปี ก็อยู่ในข่ายที่ทีมพิจารณาขายให้กับทีมอื่น 5 แข้งเอเชียบนเวทีลูกหนังยุโรปค่าตัวแพงที่สุดในโลก อันดับ 1 ซงเฮอร์มิน 85 ล้านยูโร ไม่เคยได้ค้าแข้งในระดับอาชีพในบ้านเกิดมาก่อนเสียด้วยซ้ำแต่ว่าฮัมบูร์กทีมยักษ์หลับของเยอรมนีเห็นแววจึงดึงไปโชว์ฝีเท้าบนดินแดนยุโรปตั้งแต่ปี 2010 และค่อยๆสร้างชื่อจากการยิงประตูได้แบบต่อเนื่องและย้ายซบเลเวอร์คูเซ่นในปี 2013 จากนั้นย้ายไปโด่งดังเป็นพลุแตกกับสเปอร์บนเกาะอังกฤษตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปัจจุบัน จนถึงตอนนี้กองหน้าวัย 28 ปีมีค่าตัวประเมินอยู่ที่ตัวเลขสูงถึง 85 ล้านยูโรเลยทีเดียวซึ่งเป็นนักเตะเอเชียที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกไปเลย 2. สดาอัสมูน 25 ล้านยูโร เคยเป็นเด็กปั้นของเซปาฮันในบ้านเกิด แม้จะไม่ได้รับโอกาสให้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่แม้แต่นัดเดียว แต่รูบินคาซาน ทีมลูกหนังในลีกรัสเซียกลับเห็นแวว จึงคว้าตัวมาร่วมทัพในปี 2013 และพัฒนาฝีเท้าได้แบบต่อเนื่อง จากนั้นก็ย้ายมายืนลาดตะข่ายให้กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กปี 2019 จนถึงปัจจุบัน ตอนนี้กองหน้ารายนี้มีค่าตัวประเมินอยู่ที่ 25 ล้านยูโร 3. ทาเคฮิโร่ โทมิยาสุ 18 ล้านยูโร เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ในแนวรับ เพราะสวมบทเป็นกองหลังตัวกลาง และขยับไปยืนเป็นแบ็คขวาก็ได้ แจ้งเกิดในวงการลูกหนังกับอาวิสกาฟุกุโอกะในบ้านเกิดเมื่อปี 2015 ก่อนย้ายไปค้าแข้งในยุโรปกับแซงทูดองในเบลเยียม ก่อนมาปักหลักกับโบโลญญาตั้งแต่ปี 2019 ตอนนี้กองหลังทีมชาติญี่ปุ่นวัย 22 มีค่าตัวอยู่ที่ 18 ล้านยูโร 4. เมดี้ทาเรมี่ 16 ล้านยูโร เริ่มต้นค้าแข้งให้กับบูเชียในบ้านเกิดปี 2010 และค่อยๆสร้างชื่อจากการย้ายไปสอยตะข่ายให้กับอิหร่านจาว่าในปี 2012 และเปอร์ซิโปลิสในปี 2014 ก่อนย้ายไปเล่นในต่างแดนกับอัลการาฟาในลีกกาตาร์เมื่อปี 2018 จากนั้นย้ายไปโชว์ฝีเท้าบนดินแดนยุโรปกับริโออาฟในโปรตุเกสเมื่อปี 2019 พร้อมคว้าดาวซันโวลีกสูงสุดแดนฝอยทองได้ด้วย ก่อนจะย้ายมาอยู่กับปอร์โตในปี 2020 จนถึงปัจจุบัน กองหน้าทีมชาติอิหร่านวัย 28 มีค่าตัวจากการประเมินอยู่ที่ 16 ล้านยูโร อันดับ 5 ไดจิคามาดะ 16 ล้านยูโร สร้างชื่อกับซางันโทสุในบ้านเกิดปี 2015 และย้ายไปค้าแข้งในยุโรปกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในเยอรมันปี 2017 แม้จะถูกปล่อยให้กับแซงทูดองในเบลเยียมยืมตัวใช้งานหนึ่งฤดูกาล แต่ก็โชว์ฝีเท้าได้น่าประทับใจ จนได้ย้ายกลับมาเป็นตัวหลักในแดนกลางของแฟรงก์เฟิร์ตตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปัจจุบัน ตอนนี้มิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นวัย 24 มีค่าตัวจากการประเมินอยู่ที่ 16 ล้านยูโรเท่ากับอันดับ 4 พอดี